สวัสดีครับผมบอสฮัลโหลครับ
ชื่อตองครับ
ชื่อดาวค่ะ
ผมชื่อสุชาติสว่างแล้วครับ
ชื่อเต้ครับ
อ้ำค่ะ
วันนี้นะครับเราก็มี challenge ให้เล่นนะครับผมเป็น challenge ทายคำสุภาษิตนะครับแล้วก็จะมีคำ คำคำสุภาษิตมาให้แค่วรรคหนึ่งนะครับวรรคหน้าหรือวรรคหลังก็ได้นะครับแล้วก็จะให้เติมคำนะครับให้ถูกต้องนะครับผมเริ่มที่คำแรกเลยครับ
คบคนให้ดูหน้า พรุ่งนี้ฟ้าใหม่
จับเวลาครับ
คบคนให้ดูหน้า คนให้ดูหน้า คบปลาให้ดูไก่
คบคนให้ดูนะ คบหมาให้ดูหาง
คบคนให้ดูหน้าซื้อมาม่า ให้ดูซอง
คนให้ดูหน้า
หน้าให้ดูใจ
คบคนให้ดูหน้าท้องฟ้ายังสดใส
คบคนให้ดูหน้า อ๋อถ้าไม่ดูก็ไม่รู้ครับ
คนให้ดูหน้า กระจายให้ดูตำรวจ
คบคนให้ดูหน้า ซื้อผ้าให้ดูเนื้อ
นิ่งเสียตำลึงทอง ยืนนิ่งเสียตำลึงทอง
เงียบไปสองใบเบี้ย
นิ่งเสียตำลึงทองอะไรวะ อะไรวะ พูดมาก ให้ ไม่รู้ ไม่รู้
นิ่งเสียตำลึงทอง อะไรวะเนี่ย อ๋อยืนนิ่งเสียตำลึงทอง
คุ้นๆนะพูดไปสองใบเบี้ย นิ่งเสียตำลึงทอง
เขียนเสือ อะไรวะให้เรือเสีย มั่นใจมากเลยอ่ะ
โอ้ชักใบเรือเสีย ซ่อมเรือ
อะไรวะ
ให้เรือเสียมาอีกแล้ว ซ่อมให้เรือเสีย
อะไรวะ
เขียน เขียนเสือ เขียนเสือให้เรือกลัวโอ้ยใช่แล้ว
ชักว่าว อะไรอ่ะ ชักใบให้เรือเสีย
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 ปากหวานคนเปรี้ยว
ปากหวานน้ำตาลไหมปากหวานได้เสีย ปากหวานได้แป้ง
อะไรวะ
ปากหวาน อืม ตูดงอน ปากหวานอะไรโอ้ใครจะรู้
ปากหวาน ปากหวานตุ่นเหม็น
ปากหวาน อมเปรี้ยว
ปากหวานก้นเปรี้ยว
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 ผัดท้ายมังกร
มังกรเสือท้ายมังกร
อะไรท้ายมังกร พันท้าย พันท้ายน้อง
ซ้อนท้ายมังกร
หน้าเสือท้ายมังกร
หน้าเสือท้ายมังกร
มานิ่งมังกร
<laughs> ปิดหมดเลย ตำข้าวสารละลายแม่น้ำ
ทำข้าวสารละเอียด
ตำข้าวสารเหมือนตำน้ำพริกอะไรแม่น้ำเลยแต่มันไม่ใช่ใช่ไหมกินกับน้ำพริก
ทำข้าวสาร ไปทำข้าวคั่ว
ตำข้าวสารกรอกหม้อ
ตำข้าวสารกรอกหม้อครับ
ข้าวสารมันไปไหน
บาท อย่าถามพระ
ตักบาตรจะถามพระ
ง่ายมากครับ
ตักบาตรอย่าถามพระ
ตักบาตรอย่าถามพระ อะไร
ตักบาตรจะถามพระ
ตักบาตรอย่าถามพระ
กินยาก่อนไข้
เป็นหวัดก่อนไข้มาก่อนไข้ ร้อนตัวก่อนไข้
ป่วยก่อนไข้ฉีดยาก่อนไข้
เป็นหวัด ก่อนไข้ก็เป็นหวัดไง
ไม่ใช่เป็นหวัดก่อนไข้
ไม่ถูก
หมดแล้วอ้าวพี่ดอก
กี่คะแนนครับเป็นไงครับ challenge นี้ยากไหมครับ
ยากมาก
ก็ ยากอยู่ครับตอนเด็กไม่ค่อยตั้งใจเรียนครับ
ยากครับ ยากครับ
มียากกว่านี้ไหมครับ
เราให้คะแนนเต็มสิบนี้ให้เท่าไหร่ครับ
เจ็ด
สองสิบ
เจ็ดเลยแล้วกันครับ
ศูนย์ครับไม่ศูนย์ ผิดหมดเลยครับ
โอเคครับ
โอเคครับ